สวัสดีครับทุกคน นายกอล์ฟพาเลาะและช่องพาไปม่วน Channel วันนี้บุกโรงลาบอ้ายต๋องนะครับ อยู่ริมถนนมิตรภาพจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศในร้านโอ้โหมีดนตรีสดครับผมนี่เนื้อเสือร้องไห้สดๆเป็นลูกๆเลยครับโอ้โหพระเอกของงานก็คงจะเป็น ก้อยเสือคั่วที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมสั่งวันนี้เป็นเมนูย่างเสือต้มแซ่บเอ็นแก้วแล้วก็ ก้อยฟักนะครับลาบดิบนั่นเองนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามาร้านนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับพ่อครัวกับแม่ครัวเขาทำกันสองคนเสิร์ฟจานต่อจานนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับเมนูอาหารนะฮะโอ้โห ต้องไปชิมกันหน่อยแล้วแบบนี้ ใสมากเอ็นแก้วนะครับ มาชิมกันหน่อยครับผมมับเข้าให้โอ้โหพระเอกของงานครับก้อยเสือคั่วนะครับเสิร์ฟโดยเชฟต๋องของเรานะครับผมนะฮะเชฟต๋องฝากบอกไม่ต้องแชร์นะครับเดี๋ยวเชฟทำไม่ทันนะครับ